อ่ะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมไม่ว่างที่จะถ่ายคลิปลงเลยครับผมอ่าส่งรถทุกวันเลยครับ วันนี้กลับมาเจอกันแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมมาแล้วครับผมคันแรกอีกแล้วครับคันแรกอ่า Yamaha MT ศูนย์ เก้า นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยครับผมรถปี สองพันสิบหก นะครับสีส้มสวยๆเลยครับผมของแต่งก็พอมีนะครับของแต่งก็พอมีรถปี สองพันสิบหก สวยๆเลยครับเจ้าของคนเดิมจอดอย่างเดียวครับไมล์น้อยด้วยนะครับผมคันนี้ไมล์น้อยด้วยดูยางครับแตกนะครับจอดอย่างเดียวไม่ได้ขับนะครับดอกเหลืออยู่นะครับสวยๆเลยครับผม เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับปี สองพันสิบหก นะครับผมสวยๆเลยครับสีส้มด้วยมีของแต่งก็พอมีนะครับพวกไฟลงไฟเลี้ยวกระจกปลายแฮนด์ท่อเป็นท่อเดิมนะครับผมแล้วก็มีท้ายสั้นแต่งมาด้วยนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับมาข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับข้างหน้าจะเป็นอ่า ลิฟสวยๆเลยนะจานเบรกนะจานเบรกสวยๆเลยอ่าดูนะครับ ไม่กินนะแทบจะไม่กินเลยนะสวยๆนะนี่ผ้าเบรกเต็มนะครับผมนี่ก็มีกาบน้ำแต่งมาด้วยนะครับผมกาบน้ำแต่งมาด้วยแล้วก็โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับบางคนหน้าสวยๆเลยอ่าหน้าซาลาเปาที่เขาว่ากันครับหน้าซาลาเปานะครับสวยๆเลยอ่ะ ชิวก็แต่งมานะครับชิวแต่งมาตรงรุ่นเลยครับศูนย์เก้านะนี่สวยๆเลยนะครับผมไปดิ้งด้านซ้ายก็สวยๆนะเครื่องด้านขวานะสวยๆนะนี่เครื่องเป็น ซี วี ที นะครับผมอ่าสามสูบสวยๆเลย นี่ท่อก็สวยๆใสๆเลยนะ นี่ไฟลงไฟลิง Yamaha MT ศูนย์ เก้า นะครับผมนี่ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับผมท่อเดิมนะไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรเลยนะท่อเดิมนะนี่อาร์มหลังก็สวยๆเลยนะ ดูยางครับเหลือเยอะมากเลยนะแต่เจ้าของเขาจอดอย่างเดียวไม่ได้ขับนะครับผมจอดอย่างเดียวไม่ได้ขับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ยางสองเส้นเลยคันนี้นะเบาะอ่าสวยๆเลยนะเบาะก็สวยๆดู เบาะสวยๆแล้วก็ถังน้ำมงถังน้ำมันก็สวยๆนะนี่สวยๆเลย มีอ่ากระจกปลายแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันครับผมแล้วก็มีอกด่างนะครับอกล่างแต่งมาด้วยนะครับเป็นงานอ่าน่าจะเป็นงานไทยนะผมว่านะสวยอยู่นะ อ่าสวยอยู่เครื่องก็สวยๆเลยนะมีตำลงตำหนิก็ รอยขีดข่วนธรรมดานะครับผมเล็กน้อยเนาะใครไม่ซีเรียสจัดได้เลยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วไฟลงไฟลิ่งด้านซ้ายก็สวยๆนะครับโซ่อะครับดูจริงๆมันเหลือเยอะมากเลยนะโซ่นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้ครับมันเป็นสนิมนะมันเป็นสนิมนะแต่แต่ใช้ได้นะครับแต่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะนี่ตำหนิตำหนิก็ประมาณนี้เนาะรอยรองเท้าอะไรขีดข่วนก็ประมาณนี้นะโดยรวมถือว่าสวยครับรถ ปี สองพันสิบหก ไมล์น้อยด้วยนะครับผมใครที่ชอบอ่า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นี่คือ จัดได้เลยนะจัดได้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะ อ่าคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยครับผมกรุงเทพและปริมณฑลส่งให้ฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีคันนี้นะฟรีทุกอย่างเลยครับการันตีฟรีทุกอย่างนะขอแค่เตรียมเอกสารมาก็พอแล้วครับผมนะขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์ออกได้เลยนะครับไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์ออกได้เลยนะเงินเดือนประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่ ขึ้นไปก็จัดได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะหรือ อยากจะเข้ามารถที่ร้านยินดีนะครับ ร้านอยู่สมุทรสาครมหาชัยพระรามสองนะครับ หรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผม ใครที่มาไม่ถูกหรือ add ไลน์ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะ add ไลน์เข้ามามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ส่ง location ให้ถ้าใครมาไม่ถูกอยากจะมาทดลองขับ หรืออยากจะมาดูรถตัวจริงได้หมดนะครับผม คันนี้นะครับอ่ามีรับประกัน สอง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเลยครับ ทางร้านรับประกัน สอง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ถ้ามีปัญหา service ให้ฟรีทุกอย่างนะทุกอย่างนะ service ให้ฟรีทุกอย่างนะ ก่อนส่งทุกคันผมเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่าง น้ำหล่อยงน้ำหล่อเย็นน้ำมันบงน้ำมันเบรกเช็คให้หมดนะครับบงแบตอะไรก็เช็คให้หมดทุกอย่างไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานเลยนะพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมนะสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวออกจากร้านไปในช็อปนี้รับประกันอยู่แล้วนะครับผมรับประกันอยู่แล้วใช้ได้ยาวๆนะโอเคนะครับผมผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะตอนนี้เข้ามาเยอะมากเลยครับผมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ เข้ามาเยอะมากนะครับผมอ่าใครที่สนใจ ก็ลองเข้ามาดูได้ครับ ลองเข้ามาดูลองเข้ามาดูที่ร้านไบในช็อปได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับผมสดลดได้นะ สดลดได้นะอ่าสดลดอีกนะลดได้เยอะเลยนะครับผมใครที่ไม่อยาก ผมมาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับผมคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลอ่าไม่น้อยด้วยนะครับผมมาตาร์ทฟังท่อนะครับท่อเดิม โอเคนะครับผมปกติ อ่ะรถอยู่ในห้องกระจกเนาะเสียงอาจจะก้องนิดหน่อยนะครับผมโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับผมกด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมขอบคุณครับ